สวัสดีจ้า พี่โยโคราชบ้านเองนะจ้า
สวัสดีจ้าแม่ลีจ้า
โอ้วันนี้ก็ไปอยู่วัดหมดวันเลยนะจ๊ะนี่วันนี้เพิ่งกลับมานะจ๊ะก็ได้เวลาทำกับข้าวนะจ๊ะนี่
จ้า กลับมานี่ก็จะมา มันนี่ก็จะทำเอแกงเอหมูก็หน่อไม้ส้มเลยเนาะจ้ะเนาะนี่นะจ้ะ
อันนี้หน่อไม้ส้มเมลี่เองใช่ไหมน้อนี่
จ้าอันนี้ก็พริกก่อนเลยนะจ้ะเนาะแต่ด้วนเบื่อแม่ลีเด้อจ้ะเด้อทำแต่แกงให้ดูอยู่นี่เลยจ้ะแม่ลีก็ไม่รู้แหงแกทำอะไรแกดูเนาะจ้ะเนาะแต่จะทำกับข้าวไป
นี่เป็นแกงหน่อไม้ส้มใส่หมูนะจ๊ะนี่
อันนี้แกงหน่อไม้ต้มใส่หมูหรือหมูใส่หน่อไม้ต้มก็ไม่รู้เลยจ้ะนี่นะอันนี้
หน่อไม้ส้มก็เป็นหน่อไม้ที่ว่าเมลี่ทำเอาไว้เองเลยจ้ะ
นี่กลัวตัวไม่ใช่อ่า อันนี้ก็หมูก่อนเลยนะจ๊ะเด้อนี่หมูก่อนเลยกระทะจะโรนหัวหัวหัวอืม
อืม
โอ้ยสีเหลืองอำลำเลยจ้ะพอบอกพริกแกงก็ดีนะจ๊ะเขาใส่ขมิ้นแล้วมันจะออกสีอย่างนี้จ้ะใส่ขมิ้นไปโถมในตัวเลยแม่ลี่ก็จะใส่เออน้ำปลาไปโถมเลยด้วยจ้ะเนื้อหมูมันจะได้มีรสชาติไปโถมเลย เดี๋ยวแบบพัดใส่น้ำปลาใส่ผงนัวไปโถมเลยเนาะจ้ะเนาะมันจะได้เสกเข้าไปในเนื้อหมูนะจ๊ะมันจะได้มีหลุดเค็มหลุดหายไปเลยในตัว อ่านี่ก็ผงนัวนะจ๊ะเออเดี๋ยวคนอีกทีจะให้น้ำปลากับผงนัวมันเข้ากันเนาะจ้ะเนาะเมลี่ก็โลนเลยจ้ะเหือแตกผลักเลยวันนี้ไปทำบุญก็เหือแตกหมดวันเลยจ้ะโลนอุ้ยโลนเอาอ่าทีนี้ก็ใส่หน่อไม้ดองเลยจ้ะเด้อจะมากไปไหมเดี๋ยวลองใส่ดูก่อนเดี๋ยวเกิดมากไปก่อนเดี๋ยวบ่แซ่บบ่นัวจะลองใส่ดูก่อนจักหน่อยเนาะจ้ะเนาะ
เป็นหน่อไม้ส้มก็อร่อยอยู่นะกินได้อยู่
จ้ะก็แม่ลองใส่ดูก่อนมันนั่นไป
ใส่หมดเลยไหนกระเทือนแกะแล้วจ้ะ
เหลือไม่หลายดอกใส่ไม่เลยมันไหวไปตรงไปเทหาของใส่เทตู้อีก
จะได้ ไม่มากครับ
เออ
เดี๋ยวใส่น้ำแล้วก็นั่นแล้วก็
แต่ว่าเวลาแกงได้หน่อไม้ก็อร่อยดีจ้ะหน่อไม้อร่อยดีอยู่จ้ะมันไม่มีสารกันบูดอะไรนะจ๊ะ
ก็มี แกงนี่ก็แกงได้สองแบบนะแม่เนาะที่ว่าแกงใส่ในกะทิได้ก็มีนะ
โอ้ เก่งเก่ง แกงใส่เออมีกะทินะลูกเดี๋ยวก็ใส่ก็ได้จักหน่อยก็ได้อ้าวเมียจะใส่น้ำปลาอีกแล้วยิบพิษเลยจ้ะ
ไม่เอาดอกกินแกงแบบปลาๆเองนี่แหละแม่ไม่เอากะทิดอก
จะเอาน้ำ เออ อ่านี่ก็ใส่น้ำด้วยจ้ะเด้อ
แกงธรรมดาแบบบ้านเองไปเลยโยก็ไม่ค่อยชอบกินแกงใส่กะทิเท่าไหร่นะจ๊ะ
เออ แกงก็แบบปลาปลาธรรมดาอย่างนี้แหละจ้ะส่วนมากจะไม่ค่อยใส่กะทิใส่อะไรหรอกจ้ะอันนี้ก็รอให้เดือดก่อนเนาะจ้ะเนาะ
จ้าโอ้อันนี้ก็เดือดแบบว่าสีสันก็จัดจ้านนะจ๊ะนี่
หอมไปกินเนี่ยยังไก่เดี๋ยวจะหอมไปกินหนังอยู่นั่นมันยังหอมไปถึงเลยจ้ะนี่เนี่ยอู้ อันนี้ก็เดี๋ยวก็เหมือนเดิมเลยจ้ะ <laughs> ใบโหระพาแมรีจ้ะเขาเรียกแม่ลีโหระพา <laughs> ฉายา <laughs> ใส่หมากๆหอมๆเนาะจ้ะเนาะ
ใส่หมดเลย กินได้อร่อยอยู่จ้ะ
แทนพักได้เลย เป็นสมุนไพรดีเออดีก็จะคนเลยจ้ะเด้อเนี่ยคนคนคน
จะเป็นแกงหมูสูตรเมลี่เลยจ้ะแกงแบบบ้านๆธรรมดาไม่ต้องใส่กะทิ
แกงแบบธรรมดาธรรมดาเนี่ยแหละจ้ะแต่ว่าคนไหนชอบใส่กะทิก็ได้เด้อจ้ะเด้อพอตุกเนี่ยกันนี่เลยก็เอากะทิลงเลยกันนี่นะจ้ะเด็ดใส่เหมือนใส่กะทิสดน่ะจะอร่อยอีกอย่างหนึ่งจ้ะแต่อันนี้ลูกก็ชอบแกงบานๆส่วนมากแมลี่จะชอบแกงบานๆอย่างนี้แหละจ้ะไม่ค่อยใส่กะทิกันนกจ้ะแต่ปะนั่นก็ยังครอบครัวตัวกลมเนาะจ้ะเนาะขนาดไม่ใส่กะทิมันจ้ะอ้าวไปกินข้าวก็เมลี่เด้อจ้ะเด้อหน่อไม้ใส่หมูจ้า
ไปจ้า มาจ้า มากินข้าวกับพี่โยเลยจ้ะ วันนี้มีเมนูอะไรถึงเนาะนี่
สวัสดีค่ะน้องแก้มค่ะ
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า
เออวันนี้สามสาว
อาน้องแก้มแนะนำเมนูเลยค่ะ
อืม
วันนี้แมลี่ขอตัวเด้อจ้ะเด้
หมูทอด
อันนี้หมูทอดค่ะ
อแมลี่อึ้งลึงเนี่ย
แกงหมูสามชั้น
แกงหมูสามชั้นค่ะ
อันนี้หมูน้ำตกค่ะ
นี่หมูน้ำตกค่ะ น้ำพริกค่ะ
มาจ้า มากินข้าวกับพี่โยด้วยจ้านี่
มาเชิญกินข้าวด้วย
มากินข้าวน้องแกงเลยค่ะ
วันนี้แมรี่ <laughs> แมรี่ก็อึงลึงเหมือนเดิมเดี๋ยวจะไปงานบุญนะจ๊ะ
แมลี่ขอตัวเด้อจ้ะเด้อทีเซ็ตไว้มันก็ได้ไว้กินหกโมงก็ไม่ต้องไปกำหนดวัน
สวัสดีจ้า มาได้จ้ามากินข้าวกับพี่โยด้วยจ้ะนี่วันนี้ก็พาไปทำบุญใหญ่เลยด้วยจ้ะนี่นานๆพี่โยจะได้ไปทำบุญแบบทำบุญใหญ่ที่จะเพราะว่าเราจะมาวันพระวันอะไรที่ว่าบางทีก็ตรงวันทำงานพี่โยก็ไม่ได้มีเวลาไปวัดไปอะไรนะจ๊ะก็ให้แต่ไม่รีใส่บาตรตอนเช้านะจ๊ะแต่พอถ้าตรงวันหยุดทำเป็นบุญใหญ่ที่ว่าก็วัดพี่โยจะได้ไปแบบนี้เลยนะจ๊ะวันนี้ก็ เอาบุญมาฝาก FC ทุกคนเลยเด้อจ้ะเอาอนุโมทนาบุญไปด้วยกันนะจ๊ะอันนี้ก็อยุ
เมลี่ก็เอาบุญมาฝาก FC ทุกคนทุกคนเลยเด้อจ้าเด้อเอาบุญกับเมลี่ทุกคนนะจ้าลูกจิตได้เด้อจ้าเด้อมันมีทางก๋วยเตี๋ยวทางขนมจีนเนี่ยเมลี่ไม่ไหวแล้วตอนเย็น
หนูกินก๋วยเตี๋ยวสองที
หืมน้องแก้มกินสองทีเลยนี่
หนูกิน น้ำซุปก็ก๋วยเตี๋ยว
อู้
น้ำซุปกินหมดถ้วยเอ้ยมันชามเลย
เอ
มีหน้าแล้วหนูถึงกลม
อืมแล้วก็กิน
แล้วตรงนี้อ๋อ
แล้วก็กินน้ำแข็งใส
อ๋อมันจะดัง
ไม่ห่วงยายเลยแล้ว ยายก็นั่งฟังพระก็ไม่ยอมเอามาแจกยายกินเว้ย
มาจะจ้ามากินข้าวกับพี่โยนะจ้า
แล้วก็กินน้ำแก้วใส่น้ำแก้วแบบของยายเจ้าแบบใส่กาแฟ
มันนี่ก๋วยเตี๋ยวก็ต้องสองเจ้าเด้บัดจะกินเจ้าหนึ่งไปต่อคิวยาว เลยเลยเลยคอยไม่ไหวเลย
แต่มันเป็นแก้ว
มาก่อน
วันนี้เทศมหาชาติก็เทศจนบ่ายสามกว่าเลยเด้อจ้ะหมดวันเลย
นี่ทุกที่นี่หมดสี่โมงเย็นน่ะนี่อันนี้รวบรัดเนาะไม่ค่อยเทศนานเท่าทุกที่
ถ้าพี่โยไม่ติดแบบมีเวรกลางคืนเวรดึกอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็จะพอหาของไปทำโรงทานด้วยได้อยู่นะจ๊ะเพราะว่ามีเวลาหาสื่อของแต่ว่าเรื่องเวรดึกไปก็เลยไม่มีเวลาหาสื่อนะจ๊ะ
ทำไมไปถึงมองหน้าหนูแปลกๆทำไมไปถึงมองหน้าหนูแปลกๆ
หึ
อืมตอนนี้มองนานหนูแปลกๆก็มองรู้ว่าหนูเริ่มจะขวมแล้วนี่กลัวหนูกินกลับเมื่อจากกันดิตอนนี้จะกินไม่ทันหนูดิ
วันนี้ วันนี้กินข้าวเลย หนูเพิ่งได้แต่ข้อเดียวเลย
หนูก็เบาๆหือเว้ยโอ้ยแม่ไม่ตัดพิษอีกแล้ว
ไม่ดองไม่ดีก็อร่อยอร่อยเลยจ้ะนี่อืมอย่างที่ว่า FC เคยเห็นนะจ๊ะไม่ดีก็ทำแบบธรรมดาเลยจะไม่มีการใส่ฟอกขาวอะไรเลยนะจ๊ะนี่
การอ่อยกันไหนเนี่ย
อย่างแรกก็เพิ่ง
บ้านเพิ่น
กลับมาจากตัดอ้อยพอดีกับหน้าเลยนะจ๊ะนี่
อยากจะกรอยวันนี้
อืม
ตอนนี้ได้ร้อยหกสิบกล่อง
อ่าของมาจากบาทห้าเหมือนเดิมนี่ฮือก็เท่าไหร่
ใหญ่ก็ร้อนร้อนได้นะจ๊ะวันนี้
กินหนูกินคำแรกไม่เผ็ด
เลย เอาขึ้นให้เบิ่งยังน่ะ
อืมเป็นขนาด
แต่คำต่อไป อยากจะวางยาหนูให้หนูลิ้นชา
อืม
ยาแก้ปวดเม็ดสีแดงมีถึงเหลือถึงไม่ทำอย่างดี
อืมแม่ไม่มี
มีอยู่เดี๋ยวเลย
แม่ไม่มีหรอก
เดี๋ยวดูนะ ตอนสวยตอนปวดฟัน
แม่ไม่ค่อยแม่ไม่ค่อยกินเด้ยาแก้ปวดเม็ดแดงน่ะส่วนมากจะมีแต่น้องแนนนั่นแหละมี แต่ก่อน
มีดอก
ที่เคยซื้อมากินน่ะ แต่แม่ไม่ค่อยได้ใช้ส่วนมากเป็นไหนก็จะพารามากกว่าแม่เด่นแต่
เพชรหนูกินหมูทอดเลย
ตอนนี้
หนูชอบกินอันนี้ เวลาเป็นอะไรต้องพาลา
เอาบุญกับเมลีทุกคนทุกคนเด้อจ้ะเด้อ FC จ้ะ
พอเวลา
วันนี้นะปวดฟันครับ
อ๋อ มี
แล้ว
มันเกี่ยวอะไรไปโดนอ่ะ มันก็จะนั่น
แต่แต่ตอนนั้นหนูเป็นไข้
มันก็นั่นแหละถ้ามันถูกแล้วมันน่ะก็แม่ก็บอกให้ลองเอาไอ้ไอ้ถ้าพลูก็เกลือมาลองอมดู
ถอนอย่าง
เขี่ยว
อมแล้ว
เดียว
เขี่ยวอม
ก็หายดอกไหม
เอาจักแล้วบางทีมันแก่ได้
อมแล้ว
ฟันมันแตก
อมแล้วนี่เขี่ยวไหมน่ะ
ถอนอย่างเดียว
อ่าหนูไม่สบายก็พาลา
ล้ออย่างเดียว
อืม
อืม
ตอน ตอนหนูปวดหัวก็พาลา
อืม
เพราะฉะนั้นตอนเป็นอะไรก็ต้องพารา
มันเกี่ยวอะไรมันเกี่ยวเวลามันเกี่ยวไม่ละเอียดน่ะ
อืม
อืม
มันไปกระทบ
พารารักษาทุกโรคเหรอ
ค่ะ
บอกไปถามหายามเลยทั้งคู่มาเป็นยัง
มาได้จามกินข้าวกับพี่โยเด้อจ้ะ
ใส่พริกเลย
วันนี้ก็อยู่ครบสามพี่น้องเลยเด้อจ้ะนี่
หนังเรียง
เรื่องลำดับไรนี่
จะมาถึง
อืม
หนู
เออนั่งเรียงจริงๆด้วย
หนูแบบหนูจำจำจะจึ๊บเลยจะได้สูงกว่า
ยายเป็นยายเนาะ
ประหม่อมจักว่ายอดการเทศจักกับจักบาทนี่
ห้าหมื่นเก้าพัน
ห้าหมื่น เจ็ดร้อยสิบแปดบาท
เจ็ดร้อยสิบแปดบาท
ยอดกันเทศวันนี้ด้วยจ้า
อะไรหนึ่งร้อยสิบแปด
เจ็ดร้อย
เจ็ดร้อย
ก็สอนหนึ่งพอ
เจ็ดร้อยสิบเอ็ดบาท
บอกแม่ว่าหนูอยากไปไหน
อยากไปกับพี่โจ
หึ
อยากไปกับโจ
ไปไหน
มันไปเที่ยวเหรอวะ
อยากไปกับพี่โจอยากไปด้วยอืม
ไกลจะจะหลงได้บ้านนี่
อืม
ไม่
แล้วพออิ่มแล้วก็กลับบ้านเธอ
ไม่รอบนี้หนูจะเอาให้เต็มที่เลย จะดูไปชมเต็มในเต็มที่เลย
โอ้
เหมือนเผื่อเด็ดขาดเลย
อืม
ไม่เป็นไรลองเชื่อ
หนูจะอยู่กับใครอ้าวแม่ไม่ไปเนาะ
เออไม่ไป
แม่ทำงาน
หนูจะไปเต็มที่กับใครคะอืม
อืม
ทำไมคลิป
บอกกินหมูทอดอุตส่าห์ทอดหมูให้แล้วจะ
อืม
อันนี้ทำไมมันขวดมาจากวัด
น้องแก้มก็ไปอยู่วัดกระยายหมดวันเลยดิจ้ะวันนี้แต่ว่าพี่โยนั่นก็ ตอนบ่ายก็ถอยขับกลับมาก่อนจ้ะร้อนนะแต่ที่วัดก็ร้อนร้อนร้อนแดดจะไม่ได้ว่าร้อนอะไร ไม่ว่าพี่โยอยู่วัดทำไมร้อนเนาะ
เนี่ยที่แบบเขาวัดไม่ได้นี่เขาวัดแล้วร้อน
ฝีมือใช่อร่อย
อืม
อร่อยทุกคนเลย
อืม
หาอยู่ป่าอ้อยไม่มีต้นไม้พากันหาลม
ซีมือใครอะไรบ้าง
อืมมันร้อนนิ่งจริงๆนะร้อนไม่มีลมนะโอ้ย
นะนั่งอยู่กับกระท่อมยังร้อนเนาะ
ตายตายตาย ลมมันโกงไม่ได้ก็ไม่มีเป็นตาเย็นได้บนแล้ว
มีคนที่ฝีมืออร่อยอยู่ด้วยตั้งแต่ยายโชคกับหมูแม่
อืม
หนูทำเป็นแค่ทอดไข่กับหมู
ทอดไข่กับหมู
ใช่ค่ะ
ทอดไข่ก็ทอดหมู
ไข่นี่ง่าย แต่หมูนี่ยากเพราะถ้าทอดแล้วต้องไปถามพ่อให้พ่อดูก่อนว่าสุกยัง
อืม
ลาลิตาใครมาช่วย
ตาจะมาช่วยตอนไหนแล้วทีนี้
ไม่อันตอนวันนั้นที่แม่กับตาไปทอดหมูนั่น
ช่วยอะไร
ตาช่วยทอดหมู
ตาช่วยอะไร
ตอนคุณอืม
อืม
เก็บไว้
อะไรเนาะ
แกงหน่อไม้ไม่รีก็หมดถ้วยเลยจ้ะนี่
ลูกกินแกงมาใหม่แค่สองช้อน
อืม
กลางมาแตะ
ของถอนอะไรเขามืดขาม
อืม
เอาละจ้ะคลิปนี้ก็จะไว้แค่นี้นะจ๊ะวันนี้ไปทำบุญพี่โยก็
สองช้อนกลาง อืม
อุทิศบุญให้กับ FC ทุกๆคนเลยจะแบบว่าให้ผลบุญที่ว่าพี่โยได้ทำในครั้งนี้ได้ส่งให้กับทุกๆคนเลยนะจ๊ะที่ว่า ก็ทำให้ที่ว่า FC ทำให้พี่โยมีรายได้ก็รายได้พี่โยก็เอาไปทำบุญทำอะไรนี่แหละจ้ะพี่โยก็ขอขอบพระคุณใน FC ทุกๆคนนะจ้าที่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจกับพี่โยแล้วก็ครอบครัวนะจ๊ะพี่โยรัก FC ทุกคนนะจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีค่
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้
สวัสดี
ะ
า
จ้าแมรี่ก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อที่แมรี่ได้ทำบุญนี่เดี๋ยวลูกเขาแบ่งกระตังให้เนี่ยจ้ะที่ทำนี่.